ข้อถัดไปจากภานุวัฒน์กาวิละจังหวัดเชียงใหม่นะครับนิวรณ์ 5มีข้อที่ว่าความลังเลนี่อะไรนี่อย่างไร ผู้ถามคิดว่าถ้าอย่างนั้นเราจะต้องไม่สงสัยในธรรมะของพระองค์อีกแล้ว ผู้ถามจะเจริญอานาปานสติต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวอะไรที่เราสงสัยมันจะรู้ได้เองเข้าใจอย่างนี้ถูกหรือไม่อย่างไร แล้วคนที่ถามพระอาจารย์เข้าข่ายความลังเลหรือนิวรณ์ข้อหนึ่ง หรือไม่อย่างไรแล้วถ้าหากว่าผู้ถามปัญหาธรรมก็มีอานิสงส์ทำให้เกิดปัญญาอีกอย่างนี้แล้วความลังเลในนิวรณ์นั้นเป็นความลังเลอย่างไรครับ
กลับไปพื้นฐานใหม่เลย นี่ก็เคยบอกเวลาเรื่องความลังเลตัวนิวรณ์กับ ความลังเลสงสัยเนี่ยมันคนละอย่าง ความลังเล ในตัวสักยะในตัว สังโยชน์เนี่ยมันหมายถึงความไม่มั่นใจในมรรคหรือปฏิปทาเราไม่มั่นใจว่าเอ๊ะปฏิปทาเนี่ยมรรคเนี่ยเป็นหนทางยังไม่มั่นใจในเส้นทาง แต่ขณะที่เดินบนเส้นทางเนี่ยยังมีความสงสัยก็ยังมีความสงสัยเพราะยังไม่หลุดพ้น ยังเห็นแค่รอยเท้าช้างเห็นแค่รอยสีตัวของช้างยังไม่เห็นตัวช้าง นะแต่ก็มีความมั่นใจแล้วว่าเข้าไปในนี้ได้เจอตัวช้างแน่นอน นะพุทธเจ้าก็จะมีอุปมาเอาไว้ นั่นก็คือกลับเข้าไป ทำเหมือนเดิมคือทำซ้ำเรื่อยๆนะแค่นั้นเอง